คุณหมออรรถพลสุคนธาภิรมย์นะฮะ ณ พัทลุง อาจารย์คณะแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
คุณหมอ เรื่องของโควิด คุณหมอปูพื้นนิดนึงว่าตอนนี้มันกลับมาแล้วสักระยะหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะ
ครับจริงๆไอ้เรื่องที่กลับมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราคาดการณ์ไว้อยู่แล้วเพราะจำได้ไหมครับว่ามีการพูดไว้ตั้งนานแล้ว
ครับ อืม
ว่ามันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ครับ
นะครับซึ่งคำว่ากลายเป็นโรคประจำถิ่นแปลว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นหวัดธรรมดานี่แหละ
ครับ
นะครับไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับเอ่อจะเห็นว่าเอ่อมีคนพยายามจะบอกว่าโอ้ตายสี่สิบคนคำถามคือเขาไม่ได้พูดรายละเอียดว่าผู้ที่ตายมีโรคอื่นหรือเปล่าป่วยด้วยโรคอื่นไหมอายุเท่าไหร่
อ่า กลุ่มเปราะบางไหม
นะครับ
ครับ
อ่าใช่ครับเพราะฉะนั้นจริงๆหลายๆรายตายด้วยเหตุอื่นแต่ตรวจเจอเชื้อด้วยซ้ำ
ครับ อ๋อ ตายด้วยสาเหตุอื่นแต่ติดโควิดอยู่แล้ว
นะฮะ
ซึ่งไม่สัมพันธ์กัน ไม่ได้ตายเพราะโควิด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขณะนี้เนี่ยต้องถามคุณหมอว่าโควิดรักษาได้ไหม
อืม
ได้
เออมียารักษาเยอะแยะเลยนะครับหมายความว่าถ้าคุณหมอ
ครับ
ค่ะ
ที่เจอปัญหาโควิดแล้วรักษาไม่ได้แปลว่าต้องมีปัญหาแล้วแปลว่าอาจจะทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ
อ่า
อันนั้น <laughs> ต้องต้องตั้งคำถามแหละครับ
ค่ะคุณหมอแต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือว่าเอาง่ายๆเลยแบบชาวบ้านเลยนะ ว่า
อืม
อ่าตอนนี้โควิดมันระบาดอีกรอบนึงเนี่ย คนฉีดไหมแล้ววัคซีนตัวไหนที่มันมันมันสุ่มเสี่ยงเอาพูดตรงๆเลยหรือวัคซีนตัวไหนที่มัน confirm
จริงๆคำถามที่หนึ่งก่อน
ว่ามันน่าจะปลอดภัย
ว่าตอนนี้มีตัวไหนให้ฉีดบ้าง
เออไม่ไม่ไม่แน่ใจนะ
มี เออ เออ
สมัยก่อนเพราะว่าดิฉันเนี่ยรับมาทุกรับมาทุกตัวเนี่ยคุณหมอซีโนแวค
นั่นแหละครับคำถามแรก ใช่แต่ว่า
เอสตราเซเนกาเอ่อไฟเซอร์
เออ คำถามแรกก่อนว่ามีอะไรมีอะไรเหลือให้ใช้บ้างตอนนี้
อืม
เอาเหลือมีอะไรต้องถามคุณหมอสิไม่ใช่ถามหนูไม่ได้นะ
ไม่น่ามีไหมคุณหมอเงียบๆอ่ะ
จริงจริงๆตอนนี้ที่เหลือเนี่ยเป็นเหลือเพื่อกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ครับ
อืม
นะครับอันอื่นเนี่ยเขาไม่เอามาฉีดกันละนะครับทีนี้
อ๋อ
อ่า
คำถามคือและ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันฉีดแล้วช่วยอะไรได้บ้าง นั่นนั่นคือประเด็น
อืม
ช่วยอะไรได้บ้างคุณหมอบอกเลย
จริงๆงานวิจัยยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยตอนนี้
ช่วยได้ไหม
อ๋อ
อ้าวแล้ว
ครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเอาพูดง่ายๆคุณหมอถ้าเป็นคุณหมอคุณหมอฉีดไหมดิฉันให้คุณผู้ฟังคิดเองเนาะว่าเราไม่พูดว่าอะไรดีไม่ดีแต่ถ้าเป็นคุณหมอคุณหมอฉีดไหม
ไม่ได้ช่วยเลย แต่ ผมผมไม่ฉีดนะ ผมไม่ฉีด ผมไม่ฉีดมาตั้งแต่ต้นแล้ว
เพราะคุณหมอเนี่ยเจอคนไข้
ไม่ฉีดสักเข็ม
อ้าวเหรอ
ไม่ฉีดสักเข็มตั้งแต่ต้นเลย
จริงเหรอดิฉันซัดไปหกเข็มเลยคุณหมอ
อ่าทีนี้ ติดตามข่าวในต่างประเทศหรือในอเมริกาไหมครับ
ติดตามสิคะเนี่ยก็ยังก็เลยกลัวๆอยู่เนี่ยถ้าวันไหนเดินเดินแล้วล้มอยู่จะเป็นไงเนี่ย
อ่า แล้วแล้ว แล้วได้ ได้ ไม่ใช่ได้ข่าวที่เอ่อประธานาธิบดีทรัมป์พูดถึงเรื่องของโควิดไหมครับ
ไม่ทันผ่านตานะคุณหมอสำหรับบอยเออ
ได้ยินค่ะ อ่าให้คุณหมอเล่าให้คุณหมอเล่าแล้วกัน
อ่ะคุณหมอว่าเลย
บอยกับคุณผู้ฟังได้รู้ไปพร้อมกันคุณหมอเล่าอ่า
จริงๆ ข่าว ที่เป็นข่าวใหญ่มากและไม่ยอมเป็นข่าว คือประธานาธิบดีทรัมป์ถอนตัวจากองค์การอนามัยโลก
อ่าอันนั้นทราบ
ด้วยเหตุผลอะไร
เงินหนุนเยอะอ่ะฟังตอนนั้นนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้เหรอฮะจริงๆคืออะไรครับ
คือเขาบอกว่าเขาไม่ให้ทุนเพราะเอาไปเขาไม่เกิดประโยชน์ที่เขาบอกไม่เกิดประโยชน์เพราะว่า ความล้มเหลวในการจัดการปัญหาโควิด
อ๋อ อ๋อยกเหตุผลนี้
ค่ะ
เหตุผลนี้เลยเหตุผลนี้เป็นเหตุผลหลักเลยว่าทำบริหารจัดการโควิดอย่างล้มเหลว
อืม
อืมให้ไปก็เสียเงินเปล่าอืม
เออทำไมอะคะคุณหมอเพราะจริงๆโควิดมันก็หายไปไปเยอะเลยนะกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะ
เพราะว่า
จากเดิมที่โอ้โหใครจะคิดว่าวันหนึ่งปิด
ใช่แต่มันหายมันหายไม่ใช่เพราะวิธีจัดการ หายเป็นเพราะว่าเชื้อกลายพันธุ์แล้วก็มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ
ครับ อืม
อ๋อ
และมันสามารถทำได้ดีกว่านี้เพราะว่าประเทศหลายประเทศที่ไม่ใช้มาตรการแบบ อเมริกันหรือยุโรปอัตราตายต่ำกว่าอัตราเสียชีวิตต่ำกว่าสารพัดอย่างดีกว่า
อ้าว
สุขเอ่อไม่ต้องปิดบ้านปิดเมือง
อืม
อืม
ประเทศบางประเทศในสแกนดิเนเวียเขาไม่ปิดบ้านปิดเมืองและเขาก็ทุกอย่างดีนั้นมาตรการหลายๆอย่างที่ออกมาเป็นมาตรการที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับพูดง่ายเป็นมาตรการเหลวไหล
อืม ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ
จำได้ไหมครับว่าต้องเว้นห่างเว้นระยะห่างหกฟุตจำได้ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
รู้จัก หมอชื่อแอนโทนีฟาวชีไหมครับ
ค่ะ
เคยได้ยินชื่อไหมแอนโทนีฟาวชีคือใคร
ค่ะเคยได้ยินชื่อค่ะ
เออทราบไหมครับว่าเขาถูกซักในสภาเขาถามง่ายๆว่า ไอ้ที่บอกว่าหกเมตรเว้นระยะห่างเนี่ยเอาตัวเลขหกเมตรมาจากไหน
อืม
อ่า
อ่า ทุกท่านคิดว่าเขาควรจะตอบว่าไงครับ
ก็ต้องอธิบายความให้ได้ว่าหยิบยกมาจากอะไร
นั่นสิ จากอะไรควรจะเป็นยังไง
ครับ
ก็ต้อง
ตัวเลขเนี้ย
เราเราก็ต้องบอกว่าคือ เพื่อความปลอดภัยป่ะหรือว่าระยะนี้มันไม่แพร่เชื้อหรือเดาเอาก็ไม่รู้เหมือนกันคุณหมอดิฉันก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้
เข้าใจ ประเด็นคือ ประเด็นคือจริงๆแล้วเนี่ยมันควรต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมครับว่าเว้นระยะนี้เราจะไม่ติดเชื้อถูกไหมครับ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
รู้ไหมเขาตอบว่าไง
ค่ะ
อ่ะเชิญเลยฮะ
ตอบว่า ไม่รู้เหมือนกันตัวเลขนี้มันลอยมาเฉยๆ
จริงเหรอฮะ อุ้ย
เขาตอบในสภาแล้วมีด็อกิเมนต์
คุณหมอนี่ก็ถือเป็นนักวิทยาศาสตร์เนอะ
นะครับ
อืม
บางทีมันก็ต้องมีอะไรอ้างอิงเนาะ อะไรที่
ก็
ใช
คนทั้งโลกเอาไป
มาตรการ
่
ใช้
ที่ออกมาแม้กระทั่งใส่หน้ากากอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องเหลวไหลหรือแม้กระทั่งมาตรการใดที่เป็นมาตรการที่แย่มาก
ฮะ
สร้างความเสียหายมาก นะครับคือมาตรการปิดบ้านปิดเมือง
อืม
หรอใช่แต่แต่เสียหายจริงแต่ว่าก็หลายคนก็มองว่ามันได้ผลก็คือมันก็ไม่รู้นะมันไม่เคยเกิดโรคแบบนี้มาก่อนไงคุณหมอเอาตรงๆถ้าไม่ปิดมันจะยังไง
แล้ว หลัง คำถามเนี่ยคิดว่าได้ผล คิดว่าได้ผลเพราะไม่มีตัวเทียบถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เคยรู้ไหมว่ามีประเทศที่เขาไม่ปิดแล้วเขาไม่เป็นอะไรเคยรู้ไหม
ไม่ค่อยมีข่าว ส่วนใหญ่จะนำเสนอมุมเดียวว่า
ก็ถึงว่าไง ก็ไม่เป็นข่าวไง
ปิดแล้วดีอย่างนั้นอย่างนี้ตัดเชื้อได้ตัดวงจรเชื้อ
ทีนี้ ประเด็นเนี่ยเขาก็บอกไอ้ที่พูดน่ะเป็นการพูดที่โคมลอย
อืม
เพราะมีตัวอย่างชัดเจนหลายประเทศที่ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่งั้นทรัมป์ไม่ออกมาเอ่อบอกเราก็เหลวไหล
อืม อืม
เพราะว่ามาตรการหลายมาตรการไม่ได้อยู่บนพื้น
อืม
อืม
ฐานของวิทยาศาสตร์เลย
อืม
ยกตัวอย่างนึกง่ายๆลองนึกง่ายๆนะครับผมเทียบให้ให้ชัดๆจำได้ไหมว่าเวลาที่ตอนที่ระบาดหนักๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเวลาเราขึ้นลิฟต์เนี่ยนะครับหรือขึ้นกระไดเลื่อนโทษทีขึ้นกระไดเลื่อนเนาะ เราต้องเว้นระยะห่างถูกไหม
ค่ะ
ครับครับ
ใช่ปะ
เวลาจะยืนจะอะไร
เออ
ค่ะ
ก็ต้องเว้นหมดครับ
อ่าถามว่าไอ้ตอนที่หายใจออกเนี่ย
ค่ะ
นะอากาศที่เราหายใจออกเนี่ยมันขึ้นกระไดเลื่อนพร้อมเราไหม
ไม่มันก็อยู่มันก็ลอยอยู่ตรงนั้นสิ
มันก็ต้องไปพร้อมเราสิ
มันจะเอาคำถามตรงนี้สำคัญมากตกลงไอ้กระดาษที่เราไอ้อากาศที่เราหายใจออกขึ้นกระไดเลื่อนพร้อมเราไหม
หมายถึงยังไง แล้ว
ไม่
มันก็อยู่ตรงนั้นแต่พอเราไปเราก็แต่เรา
คนหลังก็เลื่อนตามมาเออ
เออ
หายใจออกตลอดเวลาเหมือนกันนะคุณหมอ
เออ เออ เออแล้วเราเว้นทำไม
อืม
เว้นทำไม
ก็บางทีอาจจะ
อืม
หรือ
เป็นอุปมาอุปไมยว่า
หรือ ตอน
แต่เราก็หายใจเข้าหายใจออกตลอดเวลาหรือเปล่า
ต้องเว้นในทุกๆกรณีที่กิจกรรมนะคุณหมอ ก็เลยให้ทั้งชีวิตในช่วงนั้นก็เว้นไปทุกๆกิจกรรมไปเลย
เออ
ใช่แต่ว่ามันเป็นหลักมันเป็นเป็นเหตุผลที่ไม่เป็นเหตุผลเหตุผลที่ไม่มีวิทยาศาสตร์
อืม
อืม
รองรับถึงบอกไงคิดแบบตัวเลขมาจากไหนก็ไม่รู้
อืม อ่า
อ๋อ
แล้วก็ทุกคนก็ทำตามเพราะกลัวไม่ได้ทำตามเพราะเหตุผล
อืม อาจารย์อาจารย์คะแต่ว่าคุณหมอค่ะทุกคนกลัวใช่อันนี้จริงคุณหมอแต่ณวันนี้เนี่ยมันอันนั้นมันผ่านไปแล้วล่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนเนี้ยหลายคน
อืม
อืม
อยากรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้พอเป็นอะไรทุกคนย้อนกลับมาว่าเอ๊ะมันเป็นเอฟเฟกต์จากวัคซีนหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ถ้าเราสงสัยเนี่ยเราเราทำไงดีกว่าเอากลับมาตรงนี้ดีกว่า
อ่ะทีนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อนนะครับเอ่อตอนนี้ที่เป็นปัญหาที่เขากำลังสอบสวนวันเมื่อวานวันซืนอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอ่อเขาสอบสวนเรื่องของ
ค่ะ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยหลายคนไปท่องว่ามันเป็น Messenger อาร์ เอ็น เอ นะครับ
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยในเอกสารกำกับยาเขาเรียกมันว่า
ค่ะ
Modify อาร์ เอ็น เอ
อืมอาจารย์เอาแบบคุณหมอเอาแบบว่าชาวบ้านรู้เลยเอาง่ายๆเอาแบบว่า
Modify อาร์ เอ็น แปลว่าสารพันธุกรรมดัดแปลง อ่ะ อ๋อ
อ่า
จะตรวจใช่ไหมหมายถึงว่าอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรใช่ปะ
ค่ะ
คำถามคือ ก็ต้องไป เจาะเลือดตรวจ
อ่า
นะครับ แล้วก็ยิ่งมีภูมิคุ้มกันต่อ ซาร์ ทู โควิด ทู มากเท่าไหร่ยิ่งเป็นปัญหามากเท่านั้น
อืมก็คือถ้าเราไปเจาะเลือดตรวจเอาแบบชาวบ้านเลยนะคุณหมอเพราะว่าเดี๋ยวคุณคุณผู้ฟังงงเพราะดิฉันก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องทางการแพทย์เนาะแต่ว่าถ้าอยากรู้สงสัยว่าอืมเรามีอาการอะไรแปลกๆแล้วตรวจไม่เจอเนี่ย
อืม
ไปตรวจ เรียกว่าอะไรตรวจภูมิเหรอคะคุณหมอตรวจ
ครับตรวจแอนติบอดีที่เราเคยตรวจกันช่วงที่พีคๆจำได้ไหมครับที่ไปอวดกันว่า
อ่า
ฉีดมาแล้วขึ้นสูงมาก
ว่ามันขึ้นเท่าไหร่แล้วขึ้นเท่าไหร่ดีหรือไม่ดียังไงคุณหมอเทียบให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เออ จริงๆเนี่ยตอนนี้กลับตาลปัตรกลายเป็นว่ายิ่งสูงยิ่งไม่ดี
ว่าถ้าค่า
อืม
อ้าวเมื่อก่อนเนี่ยภูมิสูงดีเพราะว่าฉันปลอดภัยไม่ใช่เหรอคะคุณหมอเอาอันนี้มันยิ่งสูงยิ่งไม่ดียังไงเล่าให้ฟัง
นะ อ้าว เคยรู้ใช่ไหมว่าตอนหลังเนี่ยมีคนไปเจาะเยอะเลยแล้วก็พบว่าบางคนไม่ได้ฉีดก็สูงบางคนฉีดก็ไม่สูงบางคนสูงก็ติด
อืม
อ้าว อ่ะแล้วที่ไม่ได้ฉีดก็สูงมันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ระดับที่มันบอกกันว่ายิ่งสูงยิ่งดี อะไรนะ
ถ้าที่ไม่ฉีดแล้วภูมิสูงมันเกิดจากอะไรคะ
อ๋อก็เจอเชื้อไงครับในช่วงแรกก็เจอเชื้อภูมิก็ขึ้นธรรมดาไม่มีอะไร
อ๋ออ่ะแล้วคนที่ฉีดแล้วภูมิสูงมันดีหรือไม่ดียังไง
แต่ว่ากลายเป็น ไม่ดีสิครับ เพราะว่ามันเป็นภูมิที่ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะเป็นภูมิต่อเชื้อเก่าไม่ใช่ภูมิต่อสายพันธุ์ใหม่
อืม
อ่า
นะครับทีนี้มากกว่านั้น
พูดง่ายๆก็มีโอกาสติดอีกถูกไหมคุณหมอใครที่เคยเป็นโควิดมาแล้ว
มาก ต้อง ที่ที่มันแยก ถ้าถ้าติดเชื้อนี่สิ่งที่คนไม่เข้าใจเหมือนกันภูมิที่เกิดจากวัคซีนกับภูมิตามธรรมชาติไม่เหมือนกันอีกเหมือนกัน
อ้าว
นะฮะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะอธิบายมันต้องนั่งอธิบาย
ยังไงคะคุณหมอ
ลงวิชาการเลยเพราะว่าอย่างที่บอกจะอธิบายสั้นๆง่ายๆแบบให้ชาวบ้านเข้าใจเนี่ย
ยาว เอออ่ะ
อธิบายลำบากแต่ผมเรียนเลยว่าอันเนี้ยถ้าจะจัดเวทีวิชาการเนี่ยเอามานั่งคุยกันได้เอาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมานั่งคุยกันได้เราจะชี้เห็นว่ามันต่างกันยังไง
อ๋อ อ่า
นะครับเพราะว่า
คุณหมอเลยเสนอเรื่องนี้ใช่ไหม
ภูมิที่
เสนอว่าให้มันมีเวทีแบบนี้
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ อ่ามันควรจะต้องมีเวทีแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เอ่อทราบใช่ไหมครับว่าเอ่อรัฐมนตรีสาธารณสุขคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาชื่อ อาร์ เอฟ เค Junior
ครับ
ทราบไหมครับ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ทราบไหมครับว่า อาร์ เอฟ เค Junior เขียนหนังสือเอ่อฉีกหน้ากากเฟาชีชื่อว่า The Real Anthony Fauci นะฮะ เอ่อแล้วเขาขายหนังสือเป็น top hit ใน Amazon นะครับ เอ่อโดยที่เฟาชีไม่กล้าฟ้อง
อืม
เพราะสิ่งที่พูดในหนังสือจริงหมดเลย
อืม
อืม
นะทีนี้หลายคนไม่รู้ต่อว่าอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง White House พูดชัดเจนนะตอนนี้กำลังโบยกันไปโบยกันมานะครับเอ่ออเมริกาบอกว่าจีนเป็นคนทำเชื้อนะรัสเซียกับจีนบอกว่าอเมริกาเป็นคนทำเชื้อในขณะเดียวกันอเมริกาก็บอกว่าคนที่ให้ทุนสร้างเชื้อหนึ่งในนั้นก็คือแอนโทนีฟาวชี
อืม อื
ฟังดีๆนะฮะให้ทุนสร้างเชื้อโควิดนะ
ม อืม
คำถามที่ผมถามง่ายๆก่อนนะครับ
อ้าวอ้าว อืม
คุณจะเป็นคนเชียร์วัคซีนหรือไม่เชียร์วัคซีนก็ดีอยากให้มีโควิดรอบสองไหม
ไม่อยากครับ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเชื้อควรถูกการประณามไหม
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นครับ
อืม
เออแล้วทำไมข่าวเรื่องแอนโทนีเป็นคนหลักในการสร้างเชื้อไม่เห็นเป็นข่าวในประเทศไทยอ่ะ
อืม
นั่นนะ
ก็มีข่าวอยู่นะก็เห็นแวบๆอยู่นะเปิดเพราะว่า
อืม
เห็นแวบแวบถามว่าท่านสนใจไหมว่าถ้ามันมีการสร้างเชื้อแบบเดียวกันในประเทศไทยเนี่ยเราจะเดือดร้อนไหม
พยายามจะเปิดดู อืม อืม ก็ต้องเดือดร้อนสิแต่คุณหมอแต่ตอนเนี้ยคนคนก็เลย
ถ้า เรา
อันนี้คือมันมีแล้วเหรอหรือยังไงคะ เอออยากรู้
นั่นแหละที่ประเด็นที่เห็นไหมไม่เป็นข่าว คนที่ให้ทุน สร้างเชื้อที่อู่ฮั่นคนที่ให้ทุนสร้างเชื้อที่ยูเครนคนที่ให้ทุนสร้างเชื้อตามที่ต่างๆมาให้ทุนทำวิจัยที่เมืองไทยด้วย
อ้าวแถวไหนคะอาจารย์ <laughs> จะได้
อ้าว ลองไปถามอาจารย์ธีรวัฒน์สิครับ
อ่ะแล้วเขาปล่อยให้มีอย่างนี้ได้ไง
ลองไปถามอาจารย์ธีรวัฒน์สิครับอาจารย์อาจารย์รู้จักอาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาใช่ไหมครับ
คะอาจารย์ เออ
เคยได้ยินชื่ออาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑา
อ่ารู้จักรู้จักค่ะ ก็เคยเข้ารายการให้อยู่อ่า
อาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑา เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผอ.ศูนย์โรคอุบัติใหม่นะครับ
ค่ะ
และท่านลาออกจากศูนย์โรคอุบัติใหม่เพราะท่านพบว่าไอ้คนที่ให้ทุนเนี่ยมาให้ทุนที่ศูนย์นี้แล้วเอาเชื้อไป
อืม
ดัดแปลงเพื่อจะสร้างเชื้อโรคซึ่งเป็นการทำผิดเพราะเป็นการสร้างอาวุธชีวภาพ
อืม อืม
ท่านก็เลยทำลายเชื้อเหล่านั้นทิ้งแล้วก็ยุติการวิจัยร่วมมือกับคนกลุ่มนี้
อืม อืม
สุดท้ายตอนนี้อาจารย์ไม่ได้อยู่ในจุฬาแล้วคำถามคือทำไม
ค่ะ อืม อืมคุณหมอแต่ว่าอันนี้ถามนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คนสนใจเนี่ยสนใจเรื่องใกล้ตัวตัวเองมากกว่าว่าเอ่อตตอนนี้เนี่ยถ้า ถามรายละเอียดนิดนึงว่าถ้าคนที่เอ่อ มีอาการแปลกๆอะไรที่อย่างที่คุณหมอพามาร้องเนี่ยค่ะเขาจะเขาจะตรวจตัวเองได้ยังไงไปตรวจเจอภูมิแล้วถ้าเจอมันเราต้องทำยังไงนะคะคุณหมอเอาเบื้องต้นก่อนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
จริงๆ จริงๆประเด็นคือตรงนี้แหละประเด็นคือตรงนี้ก่อน ประเด็นที่แรกก่อนเลยคือเอ่อ คำถามคือ แล้วรัฐบาลเนี่ยสนใจจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ไหม ทำไมทำไมถึงเป็นคำถามที่ที่
ต้องถามรัฐบาลแล้วค่ะคุณหมออันนี้ <laughs> ต้องถามทางรัฐบาลอันนี้คุณหมอไปยื่นเลยไปยื่นแล้วใช่ไหมวันนั้น
เข้าใจ คำถามคือ ไม่คำถามนี้ก่อนเดี๋ยวฟังดีๆครับ ไม่ใช่ครับ ใช่ครับคำถามนี้ครับ ก็ในเมื่อรัฐบาลไม่เคยสนับสนุนการวิจัยเพื่อจะหาวิธีแก้ปัญหาเลย
อืม
นะฮะทีนี้หลายคนถามผมเสมือนว่าผมเป็นศูนย์วิจัยใหญ่เสมือนผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสมือนว่าผมเป็นทุกอย่างที่จะตอบได้หมด มีการให้ทุนวิจัยที่อเมริกาเขาให้ทุนเป็นหมื่นล้านเขายังหาคำตอบบางอย่างไม่ได้เลยตอนนี้ แต่เขาเริ่มตั้งต้นหาการวิจัยแล้วเพราะเขารู้แล้วเป็นปัญหาแล้ว บ้านเรายังไม่ยอมรับว่าเป็นปัญหากันเลยแล้วจะให้ผมตอบยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นห่วงตัวเองคุณต้องออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลคุยกันเรื่องนี้สักทีไม่ใช่วิ่งหนีติดชึ่งอยู่ตลอดเวลา
อื ม ใช่แต่ชาว บ้านเขาก็ไม่ขนาดนั้นไงคุณหมอเอานี่พูดตรงๆว่าเอาแบบชาวบ้านก่อนว่าถ้ามันมีเคสแบบนี้ในฐานะที่คุณหมอเป็นหมอเนี่ยแนะนำยังไงก่อน
อ่าก็แนะนำก็ไปหาหมอที่รู้เรื่องนะครับ
เบื้องต้น เออภาพรวมเนี่ยคุณหมอไปยื่นแล้วล่ะมีคนออกมาแล้วล่ะ นึกออกไหมคะ
ทีนี้
มีคนออกมาไปยื่นแล้วส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบแต่คนที่ยังไม่รู้หรือสงสัยจะตรวจสอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเด็นคือนี้ครับ โอเค โอเค อ่าก็ก็ให้ไปเจาะเลือดนะครับแต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับแล้วจะไปเจาะที่ไหนล่ะครับ
มีไหม เสียเงินไหม
ก็ไอ้ที่มีมันน้อยมากเลยครับแล้วก็เสียเงินเลยครับผมถึงเรียนเลยครับว่าผมจะตอบว่ายังไงดีอะ
อืม
จะให้ผมตอบยังไง
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากบ้านเราไม่สนใจที่จะมีบริการสำหรับคนไข้กลุ่มนี้เข้าใจไหมครับไม่สนใจที่จะจัดให้มีบริการสำหรับคนไข้กลุ่มนี้ก็ไม่มีบริการไงครับท่านถึงเดือดร้อนไงครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านออกมาเรียกร้องแล้วท่านต้องเรียกร้องด้วยเพราะท่านต้องบอกคนใกล้ตัวท่าน
อ๋อ อ๋อ คือตอนนี้ยังไม่มีแล้วตอนนั้นที่ตรวจภูมิกันที่ตรวจภูมิกันนะคุณหมอ ที่ตรวจภูมิกันเนี่ยไปตรวจ
ก็มีบางที่ที่ทำได้แต่ถามว่าหมอจะทำให้ไหม หมอสนใจที่รักษาไหมผมไม่รู้
อ๋อ อ๋อ อืม
ผมไม่รู้ เพราะว่าหมอส่วนใหญ่ยังไม่ได้ติดตามข่าว
ก็คือเลยทำให้คุณหมอออกมาว่าอยากจะให้มีที่ตรวจแบบนี้ อยากให้มีการแก้ปัญหาตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับอยากให้รัฐบาลสนใจเพราะว่าขณะนี้เนี่ยอเมริกาเขาตั้งกองสอบสวนกันแล้วยุโรปก็เริ่มต้นกันแล้วบางที่เริ่มฟ้องบริษัทยาแล้วเริ่มทุกอย่างหมดแล้วแต่บ้านเราข่าวพวกนี้เงียบกริบไม่เป็นข่าวเลย
อืม เป็นอยู่คุณหมอมายื่นอยู่ที่สภาวันก่อน
เพิ่งเป็นไงครับ
ก็เป็นข่าวไปอยู่ก็ทุกคนก็ดูแต่ว่า
เพิ่งเป็นไงครับแต่
เบื้องต้นเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้แล้วรับสภาพเหรอคะหรือยังไงคะคุณหมอคะ
ก็ถ้าคนที่เดือดร้อนเนี่ยไม่ทำอะไรท่านก็ต้องรับสภาพสิครับตรงๆเพราะว่าอย่างผมเรียนนะครับผมไม่ได้ฉีดสักเข็ม
อ่า
ผมออกมาเรียกร้องให้ท่านเพราะผมรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เพื่อให้ท่านตื่นตัวแล้วลุกขึ้นมาเรียกร้องคำถามคือถ้าท่านไม่ทำผมจะไปช่วยอะไรท่านได้ล่ะครับเพราะว่าจริงๆผมไม่ทำอะไรผมก็สบายดีเพราะผมไม่ได้ฉีด
อืม อืม
เข้าใจที่พูดนะครับเราทำเพราะเราเห็นปัญหาแล้วเราเป็นห่วงจริงๆถ้าเราเป็นห่วงมากสุดที่ออกมาทำเนี่ยเราเป็นห่วงเด็กๆขณะนี้ในอเมริกาเนี่ยเขาห้ามฉีดในเด็กแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะได้ อืมก็โอเคเป็นข้อมูลว่าตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังไปก่อน
เราเป็นห่วงเด็ก
คุณหมอหมดเวลาแล้วแหมเสียดายกำลังคุยกันสนุกสนุกเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะเดี๋ยวอัปเดตยังไงจะต้องมาหาแหล่งหาแหล่งให้พวกเราด้วยว่าจะไปตรวจที่ไหนยังไงนะคะเบื้องต้น
ๆครับ ต้องต้องช่วยทำข่าวครับอย่าเพิ่งหาแหล่งถ้าถ้าไม่ช่วยผมทำข่าวผมก็ไม่รู้จะหาแหล่งที่ไหนครับมันไปด้วยกันนี่แหละครับ
เดี๋ยวเราก็จะช่วยส่งสัญญาณ อ่ะ ได้โอเคแล้วทุกวันนี้ก็ออกข่าวให้อยู่นี่ไงก็ถึงมาออกมาพูดเนี่ยได้เลยค่ะคุณหมอขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะน้องบอยเราต้องพักกันใช่ไหม
นายแพทย์อรรถพล ครับอ่ะพักสักครู่เลยคุณผู้ฟังครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ